ไม่แน่ใจมัน ชิปหายละพลิกเลยมันเกิดมันปะตืด ปะตืดปะตืดตั้งไงต่อมีคนตีบาลอน เอาเราต้องขอซื้อชมทุกท่านด้วยครับวันนี้กดแรงนะครับผมพอดีว่าตอนนี้ได้ Lee Sin พอดีครับผมก็เลยว่าโอเค เดี๋ยวมาเล่น Lee Sin เลยแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับอาจจะมีคำหยาบก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมอารมณ์เกมนะมากับพี่วินเซนต์แล้วก็ N2A นะครับผมนะสองคนนะครับเดี๋ยวก็จะมาดูวิธีการฟาร์มของผมนะครับว่าผมฟาร์มเริ่มจากไหนก่อนนะครับผมว่าประมาณ Lee Sin นั้นเป็นตัวที่ขึ้น rank ง่ายนะครับผมก็พูดว่าง่ายแหละแต่ว่ามันเป็นตัวที่ไม่ได้โกงครับแต่มันเก่งนะมันไม่โกงแต่มันเก่งตัวละครมันเก่งมากครับ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยพวก rank Challenger ที่เขาขึ้นสูงๆเนี่ยเขาเอา Lee Sin ในการไต่ rank บ่อยมากนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูในเกมกันเลย คลิปนี้ผมเลื่อนจอไว้หน่อยนะครับผมใครตาลายผมต้องขออภัยด้วยนะครับผม มาครับ เริ่มเกมแล้ว โอเคเราไปเริ่ม buff แดงก่อนเลยครับ นะ เจอเป็น อย่าให้มัตยี่ไหลก็พอครับผมน่ากลัวนะครับทาง ตัวละครน่ากลัวมาก มอไฟโดดเราก็อาจจะโดน SO ยกต่อเลยนะครับผม เฮ้ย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 ใจเย็นครับทุกคน อัพ2ครับมาฟาร์มครับมันจะมีโล่นะฟาร์มได้ ฟาร์มสบายครับ โอเคกดเลยครับ มันจะ20พอดีนะ3วิเองครับเนี่ย ปุ๊บ เดี๋ยวรอนิ้วใช้ฟ้าดีกว่า ไม่หันหรอวะไม่เป็นไร หนีออกมากัน เดี๋ยวนี้เราดึงคลิปเข้ามาในปุ่มนิดนึง ดู map ไปครับสังเกต map บ่อยๆนะ เพราะเรียนมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เดี๋ยว1 นาทีครึ่งครับ เต่าเกิดนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเอาเต่านะ ตายก่อนนะครับ ผมเอาเป็นสมัยแดงเลยแล้วกัน เฮ้ยยาสูบเขาแหลมอะ โอเคเรียบร้อยครับได้พอดี คุ้มครับคุ้มดีแล้วเมื่อกี้ไม่ใช่สมัยไป โอเคเรามีเตะแล้วครับเดี๋ยวเราโดดไปเตะออกมาป้อมดูก่อนนะว่าจะเตะได้หรือเปล่า โอเคคลิปหมดแล้วตรงนี้ ออกไปข้างนอกเลย สวยครับ วิเพื่อนระวัง มาได้ยีไม่เห็นยังไม่เห็นเลยนะ เขาอยู่ล่างโอเคครับ ขอเอาตังค์100ก่อนนะทุกคน ปึ๊บ เอามา100โอเค กลับบ้านเลยครับทุกคน สวยครับข้างล่างวิคุ้มมากเลยนะครับเอากูปิดอะไรเนี่ย ต่อไปคิวไม่ธรรมดาเซตเราตายนะครับทุกคน เดี๋ยวเราต้องกลางๆก่อนนะ เนี่ยป่าก็เดินเกมมานี้ครับผม เดี๋ยวพอกลางๆเสร็จปุ๊บเราก็ไปล่างต่อเลยครับเพราะว่า บัฟไฟยังไม่เกิดนะ ตีวอร์ดนี่เช็คบ่อยๆนะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จำเป็นนะ เพราะว่าเผื่อเวลามีปักวอร์ดมาเนี่ยเราจะไม่เห็นนะครับก็คือเช็คไปเลยครับมันเกิดแป๊บเดียวก็เกิดละ โอเค เดี๋ยวกลับบ้านก่อน ออกไอเทมชิ้นหนึ่งให้ได้ก่อนนะครับผมแล้วเราก็จะมาเอามังกรเลย10 วิครับมังกรเกิดข้างบนอย่าเสียนะครับ พยายามต้องบอกเพื่อนนะ
Danger. The dragon has spawned.
ชิปหายละ โหเวนจะจัดเลย
Ally slain. You have slain an enemy. Top turret is under attack.
มังกรเดี๋ยว
Top turret is under attack.
บนเสียครับเมื่อกี้โดนแกงนะ ไม่เป็นไรแล้วมังกร
Your team has slain the dragon. Top turret is under attack.
ผมไม่ เขาเสียแฟตนะครับเขาเสียแฟต
Enemy slain. Engage.
เรียว8เลยเหรอเพิ่งเห็น โอ้ยเสียไปต้องตีกันได้เพื่อน กลัวไม่ตายกลัวไม่ตายไง <laughs> แม่ เรียกมันร้อน ดึงปั๊มมัน เดี๋ยวลิฟต์จะเกิดละ ครับเราเล่นเซต เล่นยังไงอย่างนี้ก็ไม่โดนด่าหรอกครับเล่น Lee Sin อย่างนี้แต่ว่าถ้าเพื่อนในเลนตายก่อนเนี่ยเราก็อาจจะโดนด่าอะไรเพราะว่า เราทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมครับ ชิบหายกูเตะเพื่อนมาตาย เวนเลย I'm sorry เพื่อน I'm sorry ก็จี้หัวใจ สามตัวไม่เอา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 พี่ไม่เอาไม่เอาถอยกันถอยกัน พี่กูไม่ตายแล้วนะโอเคไม่ตายแล้ว
Enemy turret engaged.
โอ้ไม่ตายว่ะแฟดมาผมเลยนะเฮ้ยคุ้มนะครับเซตมาซ้อนพอดี เอาเลี่ยงอยู่หล่ะนะ ที่เกิดตอนนี้คือเป็นมอไฟนะครับตัง6,000กว่าเลย เดี๋ยวต้องตัดบ้างละ ฟิโอล่าโดนกดนะเพราะว่า ป่าเขาไปแกงนะครับ โดนหรือเปล่าครับ เหมือนไฟจะเสียเปรียบแล้วนั่นน่ะโอ้ไม่ตายด้วยครับ เปลี่ยนแล้วไง ไม่โดนเลย น่าจะเตะไปเนาะเมื่อกี้เนาะ ที่น่าจะเตะไปเนาะไม่น่าห่วง skill เลย พลาดได้หน่อย เอาไปพี่ผมได้เฉยเลยผมว่าจะไม่เอานะ ว่าจะให้ AD นะครับได้เฉย โอเคตั้ง7,000กว่า nice เฮ้ยแต่เราต้องหนักแล้ว
พี่คิดว่าบอลลืมเปิดไมค์
ไม่พี่ผมไม่ลืมแต่ผมอัดคลิปอยู่เว้ย อัดคลิปอยู่ ผมก็ว่าพี่หายไปไหนกันเนี่ย
ไม่ได้หาย
โอเค
ขี้เพิ่งเสร็จ
ขี้เพิ่งเสร็จ โอ้โหที่ไปอยู่ห้องน้ำมันคือไปคลี่มาใช่ไหมเนี่ยพระเจ้า สวัสดีครับ
มังกรแล้ว
โอเค
พี่ข้างล่างปล่อยไว้ก่อนนะ
ป้อมกลางอยากได้ป้อมกลางมากกว่าได้ปะ
มาเอามันก่อนดิยาสุโอะน่ะ
ได้เอ้ยมันไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วพี่
ไม่ได้ก็ต้องเอาข้างล่างแล้วนะ
มาห่วงเราไปห่วงเราไปห่วงเราไป
ดึงซับได้ดึงซับได้ เอ้าโดดผิดโอ้ย
โอ้โดนอันนั้นเว้ย ว่าจะนั้นสักหน่อยแหมอ๋อ คือว่าจะกดตีสักนิดนึงให้มันได้เลือดมาว่ะ
โซน่า
จบเลย เมื่อกี้เรา ต้องกันหลังเย็ดเคคอสคิวแม่งตังพุ่งเลย
เมื่อกี้พี่น่าจะไปกันล่างไม่น่าไปโซนมังกรเลย
นั่นแหละผมก็นั่นแหละผมจะบอกว่าผมว่าจะเอากลางไงว่าจะดันกลางศึกษากันผิดนิดหน่อยล่ะนะ
ไม่ใครปัด
มังกรตัวเป็นตัวอะไรโอ้โหมังกรเลยต้องเอาครับคุ้มมาก ไม่น่าตายด้วยนะ กันเต็มที่ไปเลย50 วิครับมีอันนี้ อยากได้ป้อมจัง มันหายหมดเลยนะพี่ระวังนะผมมาต้องระวังในตัวนี้ ชอบไปเลยแค่ เฮ้ยต้องดูดแล้วปะต้องดูดมันแล้วปะ เออ
เยอะพี่เยอะอยู่ ถอยถอยอยู่ได้นะ
Slain. You have slain an enemy. Enemy slain. Double kill.
ผมจะ
Enemy slain. Enemy turret destroyed. You are on a killing spree.
โอ้โหเอ็ดไปดีครับน้อง
Enemy turret
ๆรอ skill ครับ skill 2ผมไม่มีเมื่อกี้นี้ เกือบตาย ดูเดือดเลือดพล่านจริงๆเกมนี้
คุ้มมากเลยพี่ตายนะ
เฮ้ยมันจะไล่มาหาผมมันจะสไลด์มาหาผมแล้วนะอุ้ยเตะ2ตัวเจ็บด้วยนะ
เอาดิเอาดิ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อุ้ยมันจะโดด ไม่โดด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 อยากได้บอลลอนก่อนอะได้ปะ ปวดแขนอะไรอากาศหนาว
On my way. Engage.
อุ้ยไม่ได้พี่ก๊อตมาได้ปะจะเอาเหรอ
มันมา
จะปักหวักข้างบนให้ดูหน่อยสิโอเค
ยี่ไม่ได้ไม่เป็นหรอ
ไม่แน่ใจมัน
โอเค
ชิปหายละพลิกเลยมันเกิดมันปะตืด ปะตืดปะตืดยังไงต่อมีคนตีบาลอนเชี่ยแล้วไงไม่นะแม่งเอ้ยไม่มากับเรา มันไม่ได้ออกรองเท้าวับหรอวะมันออกรองเท้าวับอยู่ทำไมมันไม่วับมาเติมเพื่อนอ่ะไม่นะ
โอเกาะก็ให้หมดแล้ว
มอไฟออกเวทเหรอโอเค ต้องรอยื้อนิดนึงอะพี่ งานหยาบว่ะ เอาไปเลยเอาไปเลยไม่เอาหรอก ฟิโอน่าเอาไปเลยเพื่อนโอ้โหไม่เอาอีกบัฟฟ้า ของดีจะแท้ไม่เอา เอาก็ได้
โซนมังกรไฟ
มามังกรไฟมังกรไฟ ก็ถอยเลย
เยอะๆ ห้าไอ้สี่ เยโสอยู่บน
สวยครับสวยจัดสวยจัดสวยจัด
กูตายแล้วสินะ
<laughs> อย่าเศร้าเลยพี่
แท้งคนเดียวไอ้
แต่คุ้มนะคุ้มจัดๆเลยได้มังกรไฟมา
คุ้มแหละครับ ทุกคนตายคุ้มเพื่อดี
ทุกคน
เล่นซับไปเยอะ
โอเคได้เสกละของฟูตอนนี้ของฟูจะจัด เดี๋ยวเรามาเอาเรามาบอลลอนดีกว่า
เจ็บจังวะ
บอลลอน
ไปเลยไปเลยพี่ไม่มี damage อยู่ดี ติดตามไป บอดมันไม่มีพี่สแกนไปแล้วรอบนึง
โอเค
ยี่โดน ตายแล้ว
โอเคครับ มีเสกเพื่อความสบายเลยครับเลือดเอาบอลลอนคนเดียวได้เลยถ้ามีเสกนะ คือเกาะไอ้เกาะเนี่ย 15แล้ว ผมของฟูแล้วป่ะผมกลับบ้านไม่ได้แล้ว
ออกกลางเลยปะ
โอเคได้ ทำบนแป๊บ
มังกรจบแล้วเนี่ยไม่ต้องไปนี่หรอก
มา ป้อมกลางได้เนี่ยเฮ้ยข้างบนเสีย
Enemy turret destroyed. You have slain an enemy. Enemy turret destroyed. Enemy slain.
มอบเลย มันคนเป็นคนมอบคลิปตีบ้านคลิปตีแรงจัด นี่เรียบร้อยครับผมเกมนี้เล่นดีทุกคน S ด้วย ว้าวนี่ครับ S ง่ายๆเลย เราเก็บ object เยอะนะครับ MVP อีกต่างหาก ว้าว ไม่ธรรมดา19,000 damage เท่าไหร่ครับ 21,000โอ้โห เซต damage เยอะมากครับ 26,000เฮ้ย ทางเขาเยอะกว่าว่ะ จินฝั่งนั้นเยอะกว่านะครับ damage 26,000เกือบ 27,000เลย โอเค ผมขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับผมสำหรับใครที่อยากให้ผมเล่นตัวอะไรก็ขอกันมาได้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมบ๊ายบายครับ